สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมาแนะนำโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่ มาตอบโจทย์กับงานเฉพาะทางหรือพวกที่แบบชอบเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์โบราณอะไรพวกนี้นะครับผมก็โปรแกรมตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับจำลองในส่วนของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับก็ตัวนี้เนี่ยโปรแกรมมีชื่อว่า 86Box นะครับผมสโลแกนก็คือ IBM PC System Emulator นะครับผมโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมหรือ Software ในการจำลองตัวอุปกรณ์ขึ้นมานะครับก็หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกับพวกEmulator ของพวกเกมคอนโซลเก่าๆอย่างพวกเครื่อง Famicom หรือ PlayStation หรืออะไรพวกนั้นนะครับผมก็หลักการเดียวกันนะครับเพียงแค่ไอโปรแกรมตัวนี้มันไม่ได้จำลองเครื่องเกมคอนโซลนะครับแต่ว่ามันจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆคอมโบราณอะไรพวกนั้นซึ่งตัวนี้เนี่ย หลักการทำงานเนี่ยจะแตกต่างจากตัวโปรแกรมในตระกูลพวก virtualization อย่างพวกVMware หรือเป็นตัวของ VirtualBox อะไรพวกนั้นนะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยคือเขาก็ทำงานด้วยฮาร์ดแวร์เฉพาะแล้วก็จะมีชุดคำสั่งพิเศษอะไรต่างๆนะครับแต่พอมาเป็นโปรแกรมตัวนี้เนี่ยคือไม่จำเป็นต้องทำงานในรูปแบบของ virtualization นะครับตัวนี้มันก็มีความสามารถแล้วก็มีการใช้งานที่แตกต่างไปจากในส่วนของตัวโปรแกรมตระกูล virtualization นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้โปรแกรมตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็ใช้มันยังไงแล้วก็จะตอบโจทย์กับงานไหนได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมความต้องการขั้นต่ำของตัว โปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็ใช้ตัวที่เป็นIntel Core 2 หรือ AMD Athlon 64 นะครับผมก็สามารถใช้ได้แรมขั้นต่ำอยู่ที่4 GB นะครับผมเอาตัวระบบปฏิบัติการนะเป็น Windows 7 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัว Mac OS ก็เป็นเวอร์ชัน10.13 นะครับแล้ว Linux นะก็จะเป็น Ubuntu 16.04 หรือ Debian 9 ขึ้นไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีนะก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวกำลังของ CPU ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยคือเขาใช้หลักการที่เป็น Software Emulator นะครับมันก็เลยทำให้ถ้าคุณใช้ CPU ที่มีกำลังไม่เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ยการจำลองมันก็จะกระตุกด้วยนะครับผมการใช้งานมันก็จะไม่ราบรื่นนะครับซึ่งแตกต่างจากในตัวของโปรแกรม Virtualize นะ VM อะไรต่างๆนะก็ส่วนที่ใครดาวน์โหลดไปใช้แล้วนะอยากจะมีโปรแกรมในเรื่องของการจัดการอะไรต่างๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวนี้ได้นะครับก็ใช้กับ Windows Mac OS แล้วก็ Linux นะครับผมก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผมก็กดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยก็มันก็จะเด้งมาที่หน้าจอนี้นะครับผมเป็นหน้าจอ GitHub ของโครงการ 86Box เองนะครับผมเวอร์ชันที่ถ่ายทำในขณะนี้เป็นเวอร์ชัน 4.1.1 นะครับเพิ่งจะออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมแต่นี่เขาก็มีรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมีแก้ไขโน่นนี่นั่นอะไรพวกนั้นนะครับก็เราไม่ขอลงรายละเอียดกับการแก้ไขพวกนี้นะเพราะมันเดี๋ยวมันมีเวอร์ชันใหม่มาก็จะมีปรับเปลี่ยนอะไรกันอีกนะในส่วนของการดาวน์โหลดเนี่ยก็เห็นได้ว่ามีดาวน์โหลดครบทั้ง 3 ระบบปฏิบัติการเลยไม่ว่าจะเป็น Windows Linux หรือ Mac OS นะครับในส่วนของ Windows ก็จะมีให้เลือก 2 อันก็คือ Windows 32 บิตแล้วก็ Windows 64 บิตนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Linux นี้นะครับผมก็มี 4 แบบเลยนะครับก็จะเป็น Linux ที่เป็น 32 บิตแล้วก็ 64 บิตที่เป็น x86 แล้วรองรับตัวของ CPU ตระกูล ARM ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ARM 32 บิตแล้วก็ ARM 64 บิตด้วยนะครับผมก็ตัวนี้สามารถที่จะติดตั้งและใช้งานได้บนบอร์ด Raspberry Pi นะครับผมก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันในส่วนของ Mac เนี่ยก็ตัวนี้ก็มีรองรับได้ทั้ง Mac OS ที่เป็นรุ่นเก่านะที่เป็น CPU Intel แล้วก็ตัวที่เป็น Apple Silicon ด้วยนะครับผมเขารวมมาให้ในแพ็คเดียวเลยนะครับก็ใครที่ใช้ระบบอะไรอยู่ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้ทีนี้เนี่ยเมื่อเราดาวน์โหลดอะไรเนี้ยไปแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตัวที่เป็นแอปอีเมลหรือเป็นไฟล์ zip หรือพวกนี้นะครับผมสิ่งที่เราต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับจากในตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ROM นะครับผมซึ่ง ROM เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ ROM ที่ตรงรุ่นกับตัวโปรแกรม 86Box เลยนะครับผมก็มีเวอร์ชันนี้นะผมก็ ROM เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวเฟิร์มแวร์ของตัวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่จะเอามาใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันซึ่งในการติดตั้งเนี่ยก็ดาวน์โหลดในส่วนของโค้ดตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ไปแปะในโฟลเดอร์เดียวกันกับตัวโปรแกรม 86Box ที่เป็นตัวปกตินะครับถึงจะสามารถเปิดใช้งานได้ถ้าไม่ลงตัว ROM ตัวนี้นะครับผมโปรแกรมมันจะเปิดไม่ขึ้นนะเราต้องติดตั้งในส่วนตรงนี้เข้าไปก่อนสำหรับคนที่ใช้ Linux นะครับผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวของ Flatpak นะครับผมก็ในนี่ครับในส่วนของ Flatpak ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับในตัวโปรแกรมตัวนี้ซึ่งตัว Flatpak เนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่าเขาใส่ในตัว ROM มาให้ด้วยเลยนะครับผมในขณะที่ติดตั้งตัวหลักนะก็นั่นหมายความว่าถ้าเราเปิดโปรแกรมตัวนี้ปุ๊บมันก็สามารถที่จะทำงานได้ทันทีนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ในส่วนของตัวดาวน์โหลดนะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปดูตัวโปรแกรมจริงๆกันว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคนะผมก็เดี๋ยวมาเปิดโปรแกรมนะครับ 86Box ตัวนี้กันนะเมื่อเปิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะก็เดี๋ยวผมขอหยุดการใช้งานชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะผมตัวนี้เนี่ยเรามันจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเลยนะผมเปิดมาก็เป็น BIOS นะแล้วก็เข้ามาเป็นเมนบอร์ดอะไรต่ออะไรแล้วก็เข้าสู่ระบบปฏิบัติการนะครับผมเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับผม ก็มาที่ Tools นะครับแล้วก็ Setting ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของสเปคเครื่องที่เรานำมาใช้จะมาใช้งานกับโปรแกรมตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการจัดสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราจะมาเปิดใช้งานนะครับผมก็ในแถบแรกจะเป็น Machine นะครับให้เราเลือกว่าเราจะใช้ CPU ในตระกูลไหนนะครับเมนบอร์ดรุ่นอะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็รองรับทั้ง 8086 นะครับ286 386 486 หรือจะเป็นพวก Socket 7 ก็จะเป็น พวก Pentium MMX หรืออะไรพวกนี้หรือ AMD K6 นะครับผมหรือจะเป็น Slot นะครับก็จะเป็นพวก Pentium 2 Celeron นะครับสุดตรงที่ Socket 370 นะครับก็จะเป็นพวก Pentium 3 หรือเป็น Celeron ไปแล้วนะครับผมซึ่งในส่วนตรงเนี้ย น่าเสียดายตรงที่เขาไม่มี Socket A มาให้นะครับผมก็ทีนี้เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะอยากได้เครื่องที่มีสเปคประมาณไหนนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกได้เลยเราในตัวอย่างผมเลือกเป็น Socket 370 นะครับผมก็เป็น Intel Pentium 3 หรือเป็นพวก Celeron อะไรพวกนี้นะครับต่อมาเป็น Machine นะครับตัวนี้เราสามารถที่จะเลือก Mainboard รุ่นอะไรก็ได้ที่เราต้องการได้เลยนะครับซึ่งในส่วนของข้างหน้านะครับ i440 เลยนี้อันนี้คือชิปเซตของตัว Mainboard นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาไอ้เมนบอร์ดรุ่นไหนตัวไหนนะครับผมซึ่งเขาก็มีแบบจำลองยี่ห้ออะไรต่างๆ ตรงรุ่นเลยนะครับผมประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ CPU นะครับผม CPU เราสามารถที่จะเลือกได้ว่า CPU ใช้เป็นตัวไหนนะครับผมซึ่ง ในส่วนของตัว CPU เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับตัว Machine Type ตัวนี้นะตัวนี้เราเลือกเป็น 370 มันก็จะมีให้เลือกแค่ Celeron กับตัว Cyrix นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกได้ผมรอเลือกเป็น Cyrix ก็ได้นะครับผมเมื่อเลือกเป็นตัวนี้ปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกความเร็วในการทำงานของ CPU ตัวนั้นได้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ 66 เมกะเฮิรตซ์ไปจนถึง 733 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมแต่ถ้าเป็น Celeron รู้สึกจะตันในที่ 533 นะก็ใครที่อยากได้เร็วมากน้อยแค่ไหนก็สามารถที่จะจัดได้เลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น FPU อันนี้จะเป็นตัวประมวลผลทศนิยมนะครับผมตัวนี้เนี่ย ตัวนี้คือ CPU เขามีตัวประมวลผลทศนิยมติดตั้งอยู่ภายในเป็นอยู่แล้วนะครับผมมันก็ไม่ได้เลือกนะแต่สำหรับใครที่เลือกพวก 386 486 286 พวกนี้เขาจะมีชิปในส่วนของตัวประมวลผลทศนิยมต่างหากนะครับก็เราสามารถที่จะเลือกได้นี่มันก็จะมี 386 ใช่ไหมเขาก็มีตัว FPU ที่เป็น 387 ต้องเพิ่มขึ้นมานะครับผมประมาณนี้นะมาพวกนี้ก็เลือกเป็นอัตโนมัติไปนะครับผมใครที่อยากตั้งค่าอะไรพวกนี้ก็ไปแกะตั้งค่าได้ ในโซนนี้ครับก็จะเป็นหน่วยความจำนะครับผมก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันสามารถตั้งค่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือในเมนบอร์ดเนี่ยมันก็จะมี สเปคของแรมสูงสุดที่สามารถใส่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าไอตัวแรมตัวเนี้ยมันสามารถใส่ได้มากกว่าในตัวของที่เมนบอร์ดมันจะรับได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่เคยลองนะ ผมใส่ส่วนใหญ่ผมก็จะลองแรมขนาดเท่านี้นะ512 เมกะไบต์นะ แล้วก็เปิดตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ Dynamic Recompiler นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของนาฬิกานะครับผมนาฬิกาใน BIOS ของเมนบอร์ดที่ตั้งไว้นะครับผมเราสามารถที่จะตั้งนาฬิกาของเครื่องจำลองที่อยู่ข้างในให้ตรงกันกับนาฬิกาของตัวระบบเครื่องหลักได้นะครับเราก็เลือกที่ตัวนี้นะครับผมประมาณนี้นะในส่วนของ Machine นะครับผมอันนี้แค่เมนูแรกอย่างเดียวนะ ยังมีให้ตั้งเพียบเลยนะครับในส่วนนี้มาเป็น Display นะครับก็เราเลือกที่เป็นในส่วนของการ์ดจอนะผมก็การ์ดจอเนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอในสล็อต ISA นะครับสล็อต PCI หรือสล็อต AGP ก็ตามนะครับผมก็เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะใส่การ์ดจอยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับผมไปเลือกได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมขอเลือกในตัวของรุ่นนี้แล้วกันเนาะเป็น S3 นะครับผมอันนี้ซึ่งก่อนที่จะเลือกในส่วนตรงนี้เนี่ยแล้วสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ driver ของตัว การ์ดจอที่เราเลือกไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนที่เราลงไม่ว่าจะเป็นลง Windows หรือลง Linux หรือลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวระบบปฏิบัติการที่ลงไปเนี่ยมันจะมองเห็นการ์ดจอตรงรุ่นกับที่เราตั้งค่าไว้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียม driver ที่ตรงกับที่ตั้งค่าในส่วนตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะมีตั้งค่าจะบอกว่า ใส่ตัวของ VRAM ไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็สามารถที่จะตั้งค่าในส่วนตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ในส่วนของตัวการ์ดจอได้มากกว่า1ใบได้นะครับผมจะมีของบางรุ่นอย่างพวก ชิป Voodoo เนี่ยก็รองรับ SLI ก็สามารถที่จะเปิดใช้งาน SLI ได้เช่นเดียวกัน แต่อันนี้ผมไม่ได้ลองนะครับผมก็ในส่วนของ Display ก็มีประมาณนี้นะครับผมตั้งค่าไป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Input Device นะก็จะเป็น Mouse Keyboard ครับหรือใช้จอยก็สามารถที่จะตั้งค่าตัวนี้นะครับผมแต่สำหรับเมาส์ก็เลือกอันนี้เป็น Standard ไปก็พอนะไม่มีอะไรมาก สามารถที่จะตั้งค่าได้ว่า ให้เมาส์ที่จำลองไปอ่ะเป็นลักษณะแบบกี่ปุ่มนะเป็น 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม หรือมีลูกกลิ้งด้วยอะไรอย่างงี้ก็ลองไปดูนะครับผมต่อมาก็จะเป็น Sound Card นะครับผมก็ Sound Card เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายแบบเช่นเดียวกันนะก็จะเป็นการ์ด sound card ที่เป็นสล็อต ISA หรือเป็น PCI นะครับผม อันนี้เนี่ยคือทั้งการ์ดจอแล้วก็ทั้งตัวของ sound card เนี่ยคือไม่แน่ใจว่ามันแสดงเฉพาะ การ์ดที่รองรับกับเมนบอร์ดตัวนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเลือกเมนบอร์ดรุ่นอะไรก็ได้ก็เห็นเหมือนกันหมด อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็บางเมนบอร์ดบางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่มีสล็อต ISA แต่ว่ามันขึ้นมา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ลองอะไรมากนะซึ่งอันนี้ list ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็น ISA กับ PCI นะครับผมก็ซึ่งก็ผมก็ได้ตั้งค่าตัวนี้ไว้แล้วนะครับผมเป็น C Media CMI 8738 นะครับผมก็จะมีตั้งค่าแบบ Channel 6 Channel อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งก็เหมือนกับการ์ดจอครับผมก็ใครเลือก sound card ตัวไหนไว้ก็เตรียม driver เอาไว้ลงตัวระบบปฏิบัติการไว้ด้วยนะครับผมซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนของ MIDI ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะเชื่อมกับพวก ตัวสร้าง MIDI ไฟล์หรืออะไรตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะตั้ง Emulator อะไรพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็แล้วก็ในส่วนของการ์ดแลนนะครับผมการ์ดแลนตัวนี้นะครับผมก็ตัวระบบสามารถ ตั้งได้สูงสุดที่ 4 ใบนะครับผมแล้วก็อันนี้โหมดก็สามารถที่จะเลือกได้เลยตามใจชอบนะแล้วก็อะแดปเตอร์อันนี้ก็เหมือนกับทั้ง sound card นะครับแล้วก็การ์ดจอก็จะมีให้เลือกทั้ง ISA แล้วก็ PCI นะผมก็ใครอยากได้ในตัวของตัวการ์ดแลนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะแล้วก็ตั้งค่าตัวนี้ได้นะผมเปิด BIOS หรืออะไรอย่างนี้ก็ตั้งได้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นพอร์ตนะครับผมพอร์ตตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Parallel นะครับแล้วก็ตัว Serial Port นะครับผมตัว Parallel ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับผมแล้วก็รองรับในส่วนของ Pass Through ด้วยนะครับผมอันนี้นะถ้าเรากด Pass Through เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้ว่า ไอตัว Serial Port เนี่ยมันไปใช้กับตัว Serial Port ของเครื่องหลักของเราเป็นอันไหนนะครับผมอันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์กับงานที่ว่าใครที่ใช้แบบโปรแกรมเก่าๆที่มีการสื่อสารกับ Serial Port อะไรพวกนี้เราสามารถที่จะสั่ง Pass Through ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Storage นะครับผมเป็นส่วนบันทึกข้อมูลนะHard Disk หรือว่าเป็น SSD อะไรพวกนี้ ซึ่งในส่วนนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะ เพราะว่าเราใช้ค่ามาตรฐานไม่ว่าจะเป็นตั้งค่า Hard Disk นะครับผมแล้วก็ตัว Floppy Disk ด้วยนะผมแต่สำหรับคนที่อยากจะให้มันมี option พวกSCSI นะครับผมเผื่อจำลองเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้ก็ลองไปเล่นดูนะสามารถที่จะเพิ่มได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ Hard Disk นะครับผมตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม Hard Disk เข้าไปได้นะครับผมก็ให้เราตั้งชื่อหรือเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมเราก็กำหนดขนาดตรงนี้นะครับผมอย่าลืมว่าตัวเลขนี้คือเมกะไบต์นะครับผมนี่ให้ดูตรงนี้นะถ้าใส่ 20 กิกก็ต้องใส่ 20,000 นะครับผมถึงจะเป็น 20 กิกนะแล้วก็เป็นแบบ IDE แล้วก็จะแล้วอันนี้เราเลือกว่าได้ว่าเป็นแบบVSD หรือว่าจะเป็น Image ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่แล้วก็อันนี้เลือกเป็น RAM disk ไปเลยนะเพื่อจะได้มีความเร็วมากที่สุดนะผมนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในการ ตั้งค่านะเราก็ทีนี้เมื่อเราเปิดอันนี้ปุ๊บเนี่ยเรา สามารถที่จะระบุได้ว่า ถ้าเป็น IDE พอร์ตหมายเลขอะไรนะครับผมซึ่งจะเป็น00เนี่ยก็หมายความว่าเสียบที่ช่องแรกนะครับเซตเป็นโหมด Master นะครับผมถ้าเป็น 01 ก็จะเป็นช่องแรกเช่นเดียวกันแต่เซตเป็นโหมด Slave นะครับผมอันนี้ก็ต้องตั้งค่าให้ถูกนะไม่งั้น BIOS ของตัวเมนบอร์ดมันมองเห็นไม่ตรงแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องการบูตนะครับต่อมาก็เป็นส่ง floppy disk นะครับผมก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เหมือนกันเนาะก็ มี floppy disk ก็เลือกได้ทั้งขนาด 1.44 หรือว่าเป็น 2.8 หรือว่าจะเป็นทั้ง 3.5 แล้ว 5.25 นิ้วก็ไปตั้งได้เลยนะครับอันนี้ก็ตามสะดวกนะแล้วก็ตัวนี้เป็น CD-ROM นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าใช้ CD-ROM เอายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรหรือ เอาของตัวโปรแกรมเองก็ใช้ได้นะครับผม 86 Box CD-ROM ตัวนี้ความเร็วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาแรงแค่ไหนนะครับแล้วก็ Channel อันนี้ก็จะเหมือนกับ Hard Disk นะครับผมก็ให้ลงกับ IDE พอร์ตหมายเลขอะไรนะครับผมอันนี้ตัวอย่างก็คือ 10 ก็จะเป็นพอร์ตหมายเลขสล็อตอันที่2นะครับเซตเป็นโหมด Master นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็สำหรับคนที่อยากจะได้จำลองตัว MO disk หรือ zip drive หรืออะไรนี้ก็สามารถที่จะมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆนะครับผมก็สามารถที่จะมาเพิ่มตรงนี้ได้ก็จะมี RTC นะเป็นพวกนาฬิกาอะไรพวกนี้หรือจะเป็นพวกการ์ดอื่นๆนะครับผมก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ สามารถที่จะตั้งค่าเนี่ย config ตรงนี้ได้นะผมก็ไป จัดการนั่นเอาเองแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวการตั้งค่าในตัวโปรแกรม 86 Box นะครับผมก็อันนี้เป็นเปรียบเสมือนการจัดสเปคเครื่องหนึ่งเลยนะครับสำหรับในการใช้งานนะแต่ว่าสเปคคอมก็อาจจะโบราณไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับกดเสร็จแล้วกดโอเคนะครับผมเมื่อกดโอเคปุ๊บนะกด save นะครับตัวเครื่องมันจะ reboot ใหม่นะครับผมนี่ครับผม BIOS อะไรต่างๆมันจะขึ้นเหมือนกับที่เราตั้งค่าไว้นะส่วนอันนี้เนี่ยเราได้ทำการติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Windows 98 เอาไว้นะครับผมเดี๋ยวเรารอให้มันบูตให้เสร็จเรียบร้อยก่อน โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ระบบในส่วนของตัว Windows 98 ที่ตั้งค่าไว้นะโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าสู่ระบบกันเลย โอเคนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินนะเสียงตอนสตาร์ทอัพนะก็คือมันก็กระตุกนะครับก็มันก็เนื่องด้วยมันเป็นการจำลองด้วย Software นะมันก็การทำงานมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับผมมันก็จะมีการกระตุกแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือพวกลง driver อะไรต่างๆก็อันนี้เนี่ยพวกการ์ดจออะไรพวกนี้นะครับก็มันจะขึ้นตรงกับที่ เราเซตเอาไว้ในตั้งค่านะครับผมพวก floppy disk ID อะไรต่างๆเนี่ยมันจะตั้งค่าเอาไว้ ให้มัน ตามที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแลนนะครับหรือจะเป็น sound card นี่ครับผมมันก็จะขึ้นตรงหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราตั้งค่าพวก set spec คอมอะไรพวกแล้วเนี่ยเราสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือในส่วนของตัว driver ที่จะติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับผมอันนี้นะโอเคประมาณนี้ก็อันนี้ก็มาลองลงให้ดูนะครับผมนี่อันนี้ก็จะมีพวกตั้งค่าสเปคอะไรต่างๆก็แสดงผลออกมาได้ถูกต้องนะครับผมเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมสำหรับในเนื้อหาของตัวโปรแกรม 86Box นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็โปรแกรมตัวนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เอาไว้จำลองเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับผมหลักการทำงานจะไม่เหมือนกับตัวโปรแกรม Virtual Machine นะครับตรงที่ว่าเขาในส่วนของ Software นะครับในการจำลองสภาพแวดล้อมของเครื่องตัวนั้นออกมาอีกทั้งตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะติดตั้งและใช้งานกับพวก คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นพวก Raspberry Pi อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือว่ามันก็เนื่องด้วยมันเป็น Software Emulator มันก็เลยอาจจะไม่ได้มีความราบรื่นหรือแรงเหมือนกับพวกที่เป็นVirtual Machine นะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็นำไปติดตั้งและใช้งานได้เลยนะครับผมรายละเอียดเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Show ครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ